สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Healthy in 5 Minutes by Nutrition กับผมนาถปริยะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ติดตามฟังมาถึงตอนที่ 3 แล้วนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ เราพูดถึง Body Composition หรือค่าร่างกายนะครับ ว่านอกเหนือจากตัว ไขมันกับ visceral fat หรือไขมันในช่องท้องแล้วเนี่ยยังมีค่าร่างกายอย่างอื่นที่เราต้องติดตามให้ความสนใจด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะน้ำหนักนะครับ ที่เราจะต้องให้ความสนใจ ยังมีค่าร่างกายตัวอื่น ในครั้งนี้เราจะมาทำความรู้จักค่าร่างกายตัวถัดมากันนะครับ ตัวแรกเลยที่มีความสำคัญเลยก็คือ มวลกล้ามเนื้อหรือที่เรียกกันว่า muscle mass นะครับผม มวลกล้ามเนื้อสำคัญยังไง มวลกล้ามเนื้อนะครับ จัดเป็นหัวใจสำคัญของระบบเผาผลาญ และคำว่ามวลกล้ามเนื้อนั้น จะคิดแต่เฉพาะน้ำหนักของมวลกล้ามเนื้อที่เรามีในร่างกายของเรา ซึ่ง มวลกล้ามเนื้อที่มากหรือสะสมมวลกล้ามเนื้อได้เยอะเนี่ย มันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะมีอายุที่ยืน แข็งแรง และป่วย ก็จะหายเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้มีงานวิจัยออกมาหลายฉบับเพื่อยืนยันตรงข้อความตรงนี้ของผม พูดง่ายๆเลยก็คือมวลกล้ามเนื้อนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เราจะมีอายุยืนยาวขึ้น มวลกล้ามเนื้อกับการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นมวลกล้ามเนื้อกับโรคอัลไซเมอร์ มวลกล้ามเนื้อกับภูมิคุ้มกันและการรักษาแผล ตลอดจนโรคในกลุ่ม NCD จำพวกเบาหวานหรือความดันนะครับ ซึ่งมวลกล้ามเนื้อตรงนี้มีจุดที่ผมจะต้องนำมาขยายอีก ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาขยายในคลิปถัดๆไปนะครับ ต่อมาผมอยากจะให้ทุกคนรู้จักกับคำว่า BMR หรือที่เรียกกันว่า Basal Metabolic Rate นะครับ อัตราการเผาผลาญขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องมีนะครับ ซึ่งเรามีกันอยู่แล้วนะครับทุกคน โดยทั่วไปแล้วเนี่ย BMR เนี่ยมันก็คืออัตราความต้องการเผาผลาญที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ในแต่ละวันนะครับ ถ้าใครที่เคยอยู่ในโหมดของการดูแลสุขภาพ ก็จะคุ้นเคยกับคำคำนี้ แต่สำหรับหลายๆท่านตรงนี้มีส่วนสำคัญมากเลยนะครับ เพราะคนที่กำลังควบคุมอาหารหรืออยากจะลดน้ำหนักนะครับ ถ้าเราไม่รู้ BMR เนี่ย มันจะทำให้เราควบคุมปริมาณแคลอรี่ที่ต้องใช้ต่อวันไม่ได้เลย เพราะถ้าเราอยากจะดูแลสุขภาพ อย่างเช่นการลดน้ำหนักที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ BMR เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการที่จะนำพลังงานขาเข้าเข้าสู่ร่างกาย ถ้าใครได้ฟังคลิปแรกนะครับ เรื่องสมดุลพลังงานกับพลังงานขาเข้านะครับ BMR เนี่ยเราจำเป็นจะมาอย่างมากที่จะต้องรู้ ซึ่งก็จะมีวิธีการคำนวณนะครับ เราสามารถหาความรู้ตรงนี้ได้ หรือใช้เครื่องมือก็ได้นะครับในการคำนวณ และต่อมาก็คือฟังดูคล้ายๆกับตัวค่าร่างกายเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะชื่อว่า BMI นะครับเลยเรียกว่า Body Mass Index นะครับ มันก็คือค่าความหนาของร่างกายนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ อย่าเราอยากจะรู้ว่าเราอยู่ในเกณฑ์อ้วนมาก อ้วนน้อย หรือว่าเราอยู่ในเกณฑ์หุ่นดีเงี้ย ตัว BMI เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเราครับ ซึ่งใช้เป็นมาตรฐานในการประเมินภาวะอ้วนผอมในผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ประมาณสัก20 ปีขึ้นไปนะครับ ตามเครื่องคำนวณหรือวิธีการคำนวณทั่วๆไปที่เราสามารถหาความรู้ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผม ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18.5 นะครับ ไปจนถึง 30 บวกๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมีรูปร่างที่ดีที่สมส่วนก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 18.5 ถึงประมาณ 22.9 นะครับ ก็จะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนที่ดี แต่ถ้าใครที่เกินนี้นะครับ ให้พึงระลึกไว้เลยว่าเราอาจจะอยู่ในเกณฑ์ของคนที่มีภาวะน้ำหนักเกิน ในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็อธิบายครบนะครับ ในส่วนของตัวค่า body composition นะครับ ว่านอกเหนือจากน้ำหนักแล้วเนี่ย มันยังมีส่วนอื่นที่เราจะต้องให้ความสนใจให้ความใส่ใจด้วย ใครที่กำลังดูแลตัวเองนะครับ ใครที่กำลังดูแลลดน้ำหนักสุขภาพนะครับ หรือใครที่รู้สึกว่าวันนี้ตอนนี้เราต้องออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สุขภาพเราแข็งแรง เพื่อที่จะสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังจะต้องเป็นกันอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับ ผมว่าความรู้ในจุดตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากที่ได้รับฟัง แล้วก็อยากให้ความรู้ผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะได้ช่วยให้ทุกคนที่ได้รับฟังมีสุขภาพที่แข็งแรงและดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม 5 minutes Healthy in 5 minutes ของผมนะครับ แล้วชวนทุกท่านให้ติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ